ออกห้างล้านกว่าแต่ราคามือสองถูกกว่าไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คุ้มกว่าไหมถ้าคุณได้รถใช้งานน้อยสภาพเดิมที่สำคัญรถน้องเอมีให้เลือกเยอะแยะมากมายฟรีดาวน์แล้วยังผ่อนถูก ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เบาะเดิมโรงงานหรือเบาะ วี ไอ พี เรามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองเอกสารครบอนุมัติภายใน สาม วันเพราะฉะนั้นตัดสินใจกันได้เลยจ้ะ และถ้าลูกค้าท่านใดสงสัยว่ารถของเรามีอุบัติเหตุบ้างหรือเปล่า รับประกันความเดิมเสรีไทยรถสวยนะคะขายรถเดิมประตูเดิมกระโปรงเดิมรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์พลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่ขายหากลูกค้ารับรถไปตรวจเจอเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจ้า เท่านี้ยังไม่พอรถทุกคันผ่านการตรวจเช็คก่อนปล่อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนยางใหม่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเงินดาวยอดผ่อน โทรเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด มาดามเอรถมือสอง